สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเราพาทุกคนมาเดินเล่นที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ เพื่อใครอยากจะมาศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาอัปเดตนะครับ ล่าสุดของ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เดินโซนทั่วๆไปนะครับ หน้าฮอลล์ ของ ศูนย์ประชุมนะครับ แต่เราไม่ได้เข้าไปภายในฮอลล์นะ เราเดินบริเวณรอบนอกนะครับ ตรงนี้ก็คือบริเวณที่เขาชอบมาถ่ายรูปกันนะทุกคน เนี่ยด้านนอกเห็นไหม แต่ บริเวณที่เขาจัดงานเนี่ย จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ตรงบริเวณนี้ก็คือบริเวณโซนฮอลล์ต่างๆนะ ที่เขามีการจัดแสดงสินค้า หรือว่าการจัดงานต่างๆ ออกงานอีเวนต์บูธ กิจกรรมอะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้เราพาทุกคนมาดูบรรยากาศ เราไม่เคยพาทุกคนมาเที่ยวศูนย์ประชุมแห่งชาติเลย วันนี้เรามีโอกาสผ่านมาทางนี้เราก็เลยแวะนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณที่เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน สถานีศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ก็คือ ใครที่จะเดินทางมานะครับ ก็สามารถออกตรงประตูรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีน้ำเงินประตูที่สามได้เลยทุกคน เนี่ยเขามีจุดให้ทุกคนได้นั่งนะครับ แล้วก็ จุดที่จะสามารถ พักผ่อนแล้วก็หาข้าวกินได้นะ ช่วงกลางวันอะไรประมาณเนี้ย นะ เนี่ยประมาณเนี้ยครับ นะ เซน เซนบ็อกซ์นะครับทุกคน กว้างนะ ไม่แคบนะ เนี่ยดูดิ เนี่ยโซน โซนที่เขาแบบจัดเป็นโซน เขาเรียกว่าอะไรอะ โซนสาธารณะ นะครับ เนี่ยก็มีกว้างมากเลย แต่ว่าพื้นที่อาจจะเยอะก็จริง แต่ว่าที่นั่งมีแค่นี้ครับ นี่คือบริเวณที่นั่งนะครับ ประมาณนี้ อ๋อ ที่เขาจะจัดกิจกรรมก็คือมีถึงหอแปด นะ เนี่ยประมาณนี้ครับทุกคน ไปเดี๋ยวเราจะกลับแล้ว นี่คือบรรยากาศล่าสุดนะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ เข้าไปดูร้านอาหารหน่อยไหมทุกคน โซนฮอลล์ แต่ตอนนี้มันเงียบๆนะทุกคน อาจจะยังไม่มีงานอะไรนะครับ ช่วงที่เขามีงานเนี่ย ผมอยากจะพาเพื่อนๆมาชมแหละ แต่ว่าไม่มีโอกาสนะ เนี่ย ด้านบนก็มีนะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูโซนอาหารกันสักหน่อยดีกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะออกไปทางด้านหน้านะครับ ว่าโซนอาหารมีโซนอะไรบ้างนะ ส่วนมากอ่ะ นี่นะครับ เอารายละเอียดนะทุกคน เพื่อนๆคนไหนจะมาศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนี่ย ชั้นนี้คือชั้นที่เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้านะ เดี๋ยวผมพาดูร้านอาหารว่ามีร้านอะไรบ้างนะ ร้านเยอะนะครับ ไม่น้อยนะ ร้านเยอะมาก แล้วก็เป็นโซนนั่งเงียบๆนะ สำหรับใครชอบบรรยากาศที่ว่าคนไม่เยอะนะครับ ก็ต้องมาช่วงแบบนี้แหละ ช่วงที่เขาไม่มีการจัดงาน ถ้าเพื่อนๆมาช่วงที่เขาจัดงานนะ ก็จะเป็นอีกรูปแบบบรรยากาศหนึ่งเลยนะครับ นั่นก็คือบรรยากาศที่คนเยอะมากๆนะครับ จะประมาณนี้นะ ร้านค้าเขาก็แบบ อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวอะไรอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวก้างเหรอ ไม่ใช่ อันนี้ร้านอะไรอ่ะ อ๋อ เลมอน ร้านเกี่ยวกับอุปกรณ์ไอทีต่างๆนะครับ ตอนนี้นะเราก็พาทุกคนทะลุเดินออกมาตรงด้านหน้าแล้ว ทางเข้าด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบ เหมือนเป็นสถานที่ให้เขามาถ่ายรูปกันนะ เนี่ยเห็นไหม ตรงนี้นะครับก็คือสวนสาธารณะที่อยู่ใกล้ๆกับศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนลงไปเดินเล่นกันว่า สวนตอนเนี้ยนะครับเป็นยังไงบ้างนะ ไป ตรงนี้นะครับก็คือเป็นจุดเชื่อมต่อของ รถไฟฟ้าได้นะทุกคนมาได้สะดวกมากแล้วก็สามารถที่จะ เดินทางไม่ซับซ้อนนะครับเดินทางได้ง่ายนะครับ ทุกคนมาได้เลยนะ แต่ว่าถ้าเราจะมาสวนเนี้ย ก็คือ เราต้องเดินผ่าน ศูนย์ประชุมมาก่อนนะครับแล้วก็ขึ้นมาบริเวณ ชั้นสอง นะครับจากใต้ดินนะ แล้วก็จะมาออกประตูด้านหน้าที่อยู่ตรงฝั่งสวนเนี่ยนะครับได้เลย ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวแล้วนะทุกคนอากาศมันก็เลยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ แดดมันก็จะอ่อนๆแล้วเห็นไหม ตรงบรรยากาศด้านในนะครับเรายังไม่พาทุกคนเดินเข้าไปนะเพราะว่ามัน ไกลมากเลยทุกคนดูดิ เนาะถ้าเราเดินไปนะมันจะ นู่นนะเดินตรงไปเห็นปะ อ้อมไปนู่นแล้วก็วกมาทางนู้นนะครับ อ่ามันสามารถทะลุไปตรงสวน สวนป่าได้นะทุกคนแล้วก็ไปตรงสะพานเขียวได้ นะครับแต่ว่าเดินไกลมาก นะครับวันนี้ขอยังไม่เดินแล้วกันเพราะว่าวันนี้เรา เหนื่อยมากแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยสบายด้วย พาทุกคนมา อยู่ท่ามกลางธรรมชาติสระน้ำกว้างๆนะครับ วิวซ้ายมือทุกคนวิวซ้ายมือก็คือวิวที่เขามาถ่ายรูปกันตอนช่วงที่ตึกเปิดไฟ ตอนกลางคืนสวยมากนะ อ่ะไปดีกว่า ตรงด้านหน้าที่เห็นรถวิ่งนั่นก็คือถนนพระรามสี่นะครับทุกคน ถนนพระรามสี่ เนี่ยเขามาถ่ายรูปรับปริญญากัน ตรงเนี้ยถ้าเราดูมุมสูงอ่ะ สวยนะ ตรงนี้ก็สวยฮะ เห็นไหม ตรงศูนย์ประชุม ตอนกลางคืนสวยมากนะครับ เขาจะเปิดไฟ ไปเดี๋ยวเราจะกลับแล้วทุกคน คลิปนี้ขอปิดคลิปไว้ตรงบริเวณสวนสาธารณะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ และขอบคุณทุกการแชร์ ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันตลอดทุกๆคลิปเลยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สุขภาพแข็งแรงทุกคน อย่าลืมใส่แมสกันด้วยเด้อ ฝุ่นอากาศ สองจุดห้า พี เอ็ม เยอะมากๆตอนนี้นะครับ ฝุ่นเล็กฝุ่นน้อยเยอะมากเลยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ